บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันพุธที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่ในศึกของลาลีกาสเปนครับ คิโรน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับ เป็นศึกหัวตารางเลย แล้วก็อีกคู่นะครับจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมายอร์กานะครับ ดังนั้นวันนี้สาวกแฟนบอลสเปนนะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังในบทวิเคราะห์ของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราได้นะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับ ขอบคุณมากเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ยอดวิวกระเตื้องขึ้นมาดีพอสมควรนะครับ หวังว่าเราจะไปแตะ หนึ่งหมื่น วิวเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ยังคงเป็นแรงใจแรงเชียร์รวมถึงนะครับ ให้แรงสนับสนุนช่องของเรากันด้วยนะ เราจะโตไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับบอลคู่นี้นะครับ คิโรน่ากับแอตโกมาดริดนะครับ ทายถูกรับฟรี หนึ่งร้อย บาทเช่นเคยนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับ ส่งผลการทายไปที่ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด นะฮะ อย่าลืมนะครับ ส่งผลการทายไปด้วยไม่งั้นนะครับ เราจะไม่รับรองผลการทายนะ ก็นะครับ เป็นกิจกรรมง่ายๆพิเศษนะครับ สามารถเรียกเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาทายถูก อ่า ทายผล บอลคู่นี้กันได้เลยนะครับ เราไม่หวังอะไรอื่นๆนอกจากนะครับ เราก็นะฮะแบ่งปันทัศนคติแลกเปลี่ยนกันนะครับ อย่างเมามันแค่นั้นเองนะฮะ ก็เมื่อวานนะครับ เวสต์แฮมก็เจ้าไปนะครับ ก็ยังไม่ชนะนะ นะครับ แต่ไม่มีป้ายเจ้านะครับ ติดป้าย winner ไปก่อนแล้วกัน ส่วนโซซิดาทำได้แค่เสมอฮะ ก็ผิดคาดกันเลยทีเดียวนะครับ หลายๆทีมนะฮะ เมื่อวานบอลต่อค่อนข้างที่จะเละเทะหลายๆทีมเลยทีเดียวนะ วันนี้เดี๋ยวมาลุ้นรับชมรับฟังกันสำหรับบอลคู่นี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ คิโรน่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตโกมาดริดนะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะจบลงผลแบบไหนนะฮะ จะชอบคิโรน่าหรือว่าจะชอบผลเสมอ หรือว่าแอตโกมาดริด ก็มีดีพอสมควรในฤดูกาลนี้นะครับ แต่ว่าบอลร้อนแรงก็ต้องอยู่คิโรน่านะ นะครับ คิโรน่าอยู่อันดับที่สองครับ มีแต้มเท่ากับแอตโกมาดริดเลย มีแต้มเท่ากับเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนแอตโกมาดริดตาหมีอยู่อันดับที่สาม มีแต้มเท่ากับบาร์เซโลนานะครับ ทั้งคู่แต้มต่างกันอยู่เจ็ดคะแนน นะครับ ฟอร์มในบ้านของคิโรน่าเนี่ยชนะเจ็ดเกมครับ จากเก้าเกมเสมอหนึ่งแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง ยิงได้ถึงยี่สิบเอ็ดประตูครับ เสียแค่สิบประตูแค่นั้นเองครับ โอกาสชนะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ในบ้านกับนอกบ้านเท่ากันเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของแอตโกมาดริดเล่นเกมเยือนไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ครับ เล่นไปแปดเกมชนะแค่สามเกมเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ โอกาสชนะเนี่ยแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้า แค่นั้นเองฮะ ดังนั้น นะครับเกมเยือนอาจจะดูมีปัญหานิดนึงเหมือนกันครับสำหรับแอตโกมาดริดนะครับดูอันดับตารางกันคะแนนกันนิดนึงครับคิโรน่าอยู่อันดับที่สองนะฮะประตูได้เสียน้อยกว่าเรอัลมาดริดแค่นั้นเองครับนอกนั้นดูดีกว่าเกือบทุกเกมเกือบทุกอย่างนะครับเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดในลีกด้วยณเวลานี้นะฮะแต่ก็เสียประตูเยอะพอสมควรนะเสียไปถึงยี่สิบเอ็ดประตูฮะส่วนแอตโกมาดริดกดไปแล้วสามสิบหกประตูเสียไปสิบเก้านะครับมีสามสิบแปดแต้มเท่ากับบาร์เซโลนานะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่สิบเก้าของทั้งคู่นะฮะก็ต้องไปลุ้นกันดูว่า หัวตารางจะขยับหรือไม่นะครับวันนี้เรอัลมาดริดมีคิวเตะกับมายอร์ก้าด้วยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามองว่าสูสีพอสมควรเลยนะครับสำหรับทั้งคู่แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มเนี่ยต้องยกให้คิโรน่าเลยฮะณเวลานี้นะครับทั้งคู่เจอกันสิบ แปดนัดหลังสุดครับคิโรน่าไม่เคยชนะเลยนะครับในซีซั่นที่แล้วเนี่ยคิโรน่าแพ้ทางให้กับทางด้านแอตมาดริดทั้ง สองหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ ครับทั้งออกไปทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับ แต่ว่าสถิติย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยคิโรน่าทำเงินได้ดีพอสมควรกับแอตโกมาดริดเลยนะโอ้โหนะครับทำเงินไปถึง หก เกมจาก แปด เกมนี่ไม่ธรรมดานะครับในเรื่องของผลทำเงินนะครับแต่ผลแพ้ชนะเนี่ย ไม่เคยชนะเลยนะครับดังนั้นก็เป็นสถิติที่ต้องลุ้นกันดูเหมือนกันครับว่าเกมในวันนี้เนี่ยคิโรน่าจะยังคงร้อนแรงต่อเนื่องหรือไม่นะครับคิโรน่าเพิ่งเสมอกับริเบติสมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสิบนัดหลังสุดคิโรน่าไม่แพ้เลยนะครับ ทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับชนะทางด้านของบาร์เซโลนามาด้วยนะครับถึงสี่ประตูต่อสองนะครับบอลถ้วยนะนะครับตัดบอลถ้วยออกกันบ้างครับสิบนัดหลังสุดในลีกเนี่ย ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับมีเสมอเบติสกับเสมอบินเบาแค่นั้นเองนอกนั้นฟาดเรียบมาทั้งหมดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ปีนี้เนี่ยนะครับเป็นทีมที่โดดเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเหมือนกับเลสเตอร์ในช่วงที่คว้าแชมป์เลยนะนะครับผ่านมาครึ่งฤดูกาลทำให้สถิติตัวเลขเนี่ยนะครับของคิโรน่ามันน่าทึ่งไปเรื่อยๆครับโอกาสที่จะจบ top four เนี่ยมีให้เห็นกันแน่ๆถ้าฟอร์มยังคงเป็นแบบนี้นะครับทั้งการด้านการผลแพ้ชนะและก็ทางด้านของการทำเงินด้วยนะครับดูดีสุดๆเลยนะเวลานี้นะครับส่วนแอตโกมาดริดเอาชนะเซบีย่ามา หนึ่งศูนย์ ครับคือจับเหมือนกันครับปีนี้ทำเงินได้ไม่ค่อยดีนะนะครับสิบเกมหลังทำเงินไปแค่ สี่เกมเองนะครับค่อนข้างที่จะไม่หวือหวาในเรื่องของการทำเงินนะครับถ้าเป็นบอลในลีกเนี่ยนะครับก็มีแพ้บ้างครับแพ้บินเบาในเกมเยือนนะฮะแพ้บาร์เซโลนาในเกมเยือนแล้วก็แพ้ทีมนะโซนท้ายตารางอย่างรัสพามัสด้วย นะครับก็ เกมเยือนเนี่ยอาจจะลุ่มๆดอนๆกันบ้างนะครับไปดูเกมเยือนนิดนึงนะเกมเยือนของแอตโกมาดริดเนี่ยนะครับสามนัดหลังแพ้รวดเลยนะครับทำให้ต้องมองว่าเกมในวันนี้เนี่ย คิโรนาอาจจะได้เปรียบด้วยในการเล่นในบ้านนะครับราคาออกมาเสมอครับเป็นบอลสามหน้าครับราคาน้ำอยู่ที่คิโรน่านะครับมีโอกาสทั้งคู่ครับวันนี้ใครพลาดก่อนโดนแน่นะครับแน่นอนเลยแหละนะครับแต่ว่าถ้าสถิติเนี่ยอยู่ที่แอตโกมาดริดนะครับเพื่อนๆจะชอบอย่างแบบไหนนะอ่านะครับผมสรุปให้ฟังถ้าชอบบอลร้อนแรงนะครับเลือกคิโรน่านะฮะโอกาสจบเสมอสูงครับคู่นี้นะครับอาจจะกินกันไม่ลงเหมือนกันนะครับส่วนแอตโกมาดริดนะฮะถ้าชอบในเชิงสถิติอยู่แอตมาดริดฮะแล้วก็แต่ฟอร์มก็อย่างว่านะฮะในเกมเยือนสามนัดหลังอาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งครบสาม นะครับก็น่าจะลุ้นต่อในเชิงสถิติกันต่อนะครับ คิโรน่าเล่นในบ้านราคาเสมอเนี่ยไม่ทำเงินเลยนะครับส่วนแอตโกมาดริดในเล่นราคาเสมอออกไปเยือนเนี่ยทำเงินอยู่หนึ่งเกมนะครับดังนั้นเกมในวันนี้โอกาสจบเสมอข้างสูงนะทั้งคู่จะไปเล่นบอลถ้วยกันนะครับกับอีกสามวันถัดไปนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยทางด้านเจ้าบ้านคิโรน่านะครับบอยากาเซียแค่นั้นเองครับมีก็ตัวอื่นไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับตัวบาดเจ็บตัวเดิมเลยนะครับส่วนทางด้านแอตโกมาดริดแผงหลังมีปัญหาอยู่โชดอนชูอยู่หนึ่งตัวแค่นั้นนอกนั้นไม่มีปัญหานะครับตัวผู้เล่นในเกมที่แล้วกับนัดนี้เนี่ย นะครับก็ ก็ยังคงสวยงามกันอยู่สำหรับเจ้าบ้านนะครับอาเดมโดฟบิกเนี่ยกดประตูได้อย่าง อุตลุดเลยนะครับส่วนแอตโกมาดริดโมราต้ารวมถึงกริสมันก็โชว์ผลงานได้ดีนะครับต้องไปดูนักเตะกันนิดนึงครับที่คาดว่าน่าจะลงในวันนี้นะฮะโดบบี้กดไปแล้วนะครับสิบกว่าประตูมั้งนะครับน่าจะเท่ากับกริสมันนะสิบเอ็ดประตูนะครับทานแกนคอปอยู่ครบฮะซาวิโอครับมาตินกาเซียยังคงดูดีครับตอเร่นะครับกาเซียแผงหลังอีกนะครับดารินบินนี่นะฮะช่วงงานได้ดีนะนะครับแล้วก็กุเทเรสนะครับคูโต้นี่นะครับยิงประตูบ่อยด้วยสำหรับตัวนี้นะฮะผู้สอตูเป็นกัสซานิก้านะครับก็พร้อมทุกขุมกำลังครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับทางหน้าของเจ้าบ้านนะฮะส่วนแอตโกมาดริดครับกริสมันกับโมราต้าก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีครับแผงกลางก็เป็นเดอปอโกเก้รวมถึงยอเรนเต้ด้วยนะครับไรโน่กลับมาแล้วหลังจากก่อนหน้านี้มีบาดเจ็บอยู่นัดสองนัดนะนะครับแล้วก็ลิเกเม่แผงหลังเป็นคิมิเนสนะครับตัวยืนหลักเลยเอ็กเซลวิเซลนะครับแล้วก็เฮอร์โมโซผู้รักษาประตูเป็นชานโอบักนะครับดังนั้นถ้าเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยสูสีกันจริงๆในนักเตะชุดนี้นะฮะ เกมรุกตอนนี้ค่อนข้างที่จะดูดีทั้งคู่เลยนะครับโดบี้ก็โดบริกเนี่ยฮะก็กดประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับกริสมันด้วยนะครับเรตติ้งก็พอๆกันนะครับ หกจุดแปด เหมือนกันนะนะ นะครับแต่แผงหลังก็ไม่น่าจะสมบูรณ์อยู่หนึ่งตำแหน่งเหมือนกันสำหรับแอตโกมาดริดแต่ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะซิเมโอเน่ออกเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับดังนั้นเพื่อนๆคิดว่านะครับเกมชิงไหวชิงพริบแบบนี้ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะคิโรน่าแน่ๆแล้วครับได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแล้วก็ฟอร์มของเขาร้อนแรงฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับพักหลังมาเริ่มจะเน้นผลแล้วนะครับ ดูสถิติเพิ่มเติมกันนิดหน่อยนะครับกรีซมันกดไปแล้วสิบเอ็ดครับโดบิกกดไปสิบเอ็ดเช่นเดียวกันโมราต้ากดไปเก้าครับสตุยนี่นะฮะก็ยังคงเป็น super sub ที่อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังเกลเฮเรล่านะสี่ประตูซาวิโอนี่ครับตัวเก่งเหมือนกันนะนะครับอังเกลคอเรียนะก็พร้อมลงครับอเล็กกาเซียของกิโรนาก็ยิงประตูเช่นเดียวกันครับทานเกนคอฟด้วยผมคิดว่ามัน full team จริงๆอ่ะสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าออกมาสนุกแน่ๆฮะอ่านะครับไปดูสถิติในลีกปีนี้กันนิดนึงครับการยิงประตูเนี่ยต้องยกให้เขาเลยฮะคิโรน่ากดไปถึงสี่สิบสองประตูฮะแอตมาดริดสามสิบหกครับโอกาสการทำประตูในหนึ่งเกมเนี่ยสิบสามกับสิบสองนะฮะก็ไม่ต่างกันเยอะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลดูดีฮะแปดสิบ อ่าห้าสิบเจ็ดต่อห้าสิบสองนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเนี่ยแปดสิบเจ็ดต่อแปดสิบสี่นะครับเรตติ้ง หกจุดเจ็ดห้า กับ หกจุดเจ็ดหก นะฮะสำหรับทั้งคู่นะนี่นะครับ ก็ไล่เคียงกันเลยนะฮะภาพรวมแล้วแอตมาดริดอาจจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับคู่ในวันนี้เนี่ยเหมือนราคาคู่เวสต์แฮมเมื่อคืนเหมือนกันนะนะครับโอกาสที่จะจบสกอร์เนี่ยนะครับอาจจะมีให้เห็นกันแน่ๆฮะแล้วก็โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงด้วยนะครับผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยออกมาที่ผลเสมอนะ นะครับผมฟันธงไว้เลยนะฮะ ก็คิโรน่าไปเจอกับรีเบติสมันเป็นบอลเขี้ยวฮะสำหรับรีเบติสเนี่ยที่ต้อง นะครับนี่ฮะรีเบติสเนี่ยก็รีเบติสไม่แพ้ในบ้านนะฮะ และคิโรน่าออกนำก่อนซะด้วยซ้ำนะครับถ้าผมจำไม่ผิดในนัดนี้นี่นะครับ คิโรน่าออกนำก่อนตั้งแต่นาทีที่สามสิบเก้าแล้วโดนตามตีเสมอช่วงท้ายเกมโอ้โหก็ยังคงเป็นบอลร้อนแรงจริงๆโอกาสวันนี้ยังคงมีโอกาสจบเสมอนะ นะครับมีโอกาสจบเสมอเยอะจริงๆแต่ว่านะครับบอลมันร้อนแรงอย่างคิโรน่าเพื่อนๆก็ต้อง นะฮะมันน้ำเชี่ยวอย่าไปเรือขวางโลกฟุตบอลตอนนี้อะไรมันก็พลิกไปทั้งหมดแล้วนะฮะอะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นผมมองว่าโอกาสวันนี้เนี่ยนะฮะคิโรน่ายังคงมีโอกาสชนะนะนะครับรวมถึง สามเกมหลังของแอตโกมาดริดนะครับในเกมเยือนไม่ค่อยดูดีด้วยแต่โอกาสเสมอเนี่ยมีแน่ๆฮะดังนั้นมันอาจจะเปิดกว้างสำหรับทั้งคู่นะโอกาสเสมอแต่ผมว่าเทียบเคียงสุดท้ายแล้วนะครับผมฟันธงว่าคิโรน่าก็ยังคงดูดีกว่าในบ้านนะฮะแล้วก็ฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ก็อย่างว่านะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนก็ลองลุ้นติดตามรับชมรับฟังกันดูนะครับส่วนแฟนบอลของเว็บไซต์นิดนึงนะครับแฟนบอลของทางด้านแอตโกมาดริดนะครับซิเมโอเน่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเรามาเจอกับคิโรน่าที่กำลังอยู่ในช่วง top form จริงๆนะครับแอตโกแล้วก็มาดริดกับบาร์ซ่าก็ยังคงเป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับกันใหม่นะแล้วหวังว่าเราจะจบ top four นะครับเช่นเดียวกันนะครับเมื่อมองไปถึงคิโรน่าแล้วเขากำลังอยู่ในเล่นเกมในแดนกลางค่อนข้างที่จะดีนะแต่วันนี้นะครับเขาบอกว่าเหมือนว่าบอกว่ากลับมาทำแท็กติกนะครับมาสู้คิโรน่าแล้วในเกมนี้บอกว่างั้นนะครับส่วนเว็บไซต์ ลาลีกา Expert นะครับให้คิโรน่ามีโอกาสชนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนไอโกมาดริด สามสิบห้า นะครับที่เหลือมีโอกาสเสมอดังนั้นโอกาสเสมออาจจะมีให้เห็นกันสำหรับในเกมนี้นะครับส่วนทางด้านของข้อมูลของ เอฟ ซี Table นะครับ สามสิบหก กับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสเสมอ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นเกมนี้ชิงไหวชิงพริบพอสมควรใครพลาดก่อนโดนแน่ๆฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับส่วนทางด้านของสปอร์ตโมชี้เห็นว่าเกมนี้คิโรน่าจะทำได้ดีกว่าในบ้านนะฮะแล้วก็มีโอกาสชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับยังคงมองว่าเกมของเยือนของแอตโกมาดริดอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับส่วน line up ก็ไม่น่าต่างจากเดิมนะอาจจะมีทางด้านของอาเปซิกอาอัปริซิโกต้านะครับอาจจะลงมาในแผงหลังเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของ เจ้าบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับก็อยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับทาเกนคอฟซาวิโอรวมถึงโดบริกด้วยนะครับ ส่วน The Hard Tackle ครับให้จับตามองตัวนี้เลยครับอาร์เจมโดบิกนะครับสัญชาติยูเครนนะนะครับสองตัวหน้ายูเครนอย่างทาเกนคอฟกับโดบิกเนี่ยนะครับช่วยกันยิงประตูได้อย่างดีครับแล้ววันนี้คิโรน่าจะชนะ สองหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับก็ยังคงมองว่าแอตโกมาดริดเนี่ยยังคงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเกมเยือนนะฮะก็ต้องบอกว่าแบบนั้นส่วนคิโรน่ากำลัง flying เลยนะครับกำลังติดปีกลมบนกระพือปีกพึบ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 แบบนี้นะฮะ อ่านะครับส่วนสปอร์ตเคด้าบอกว่าโอกาสในวันนี้จบเสมอสองประตูต่อสองทั้งคู่เนี่ยจะยิงประตูกันได้อย่างอ่านะครับอุตลุดกันเลยทีเดียวคิโรน่ายังคงโชว์ผลงานได้ดีครับแล้วก็ยังคงร้อนแรงในศึกลาลีกาสเปนนะฮะแล้วก็พวกเขามีเกมที่ค่อนข้างดีด้วยดังนั้นทั้งคู่เนี่ยจะยิงประตูห้ามหันกันในเกมกลางสัปดาห์แบบนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของซ็อกเกอร์นิวให้ลองบอกว่ากิโรน่า double chance นะครับมีโอกาสทั้งชนะแล้วก็เสมอด้วยนะครับมีโอกาสแน่ๆสำหรับเกมในวันนี้มองว่าคิโรน่าไม่แพ้ครับสำหรับทางด้านของซ็อกเกอร์นิวนะความเห็นของสื่อเว็บไซต์เว็บไซต์ต่างชาตินะครับเพื่อนๆก็รับชมรับฟังแล้วไว้นะครับไว้ไต่ตองดูนะครับส่วนเดอะสแตทโซนบอกว่าเกมนี้จะไม่ยิงกันนะนะครับน่าจะมองต่างเหมือนกันครับสำหรับเดอะสแตทโซนบอกว่าเกมนี้จะเป็นเกมกดดันสำหรับทั้งคู่นะครับซิเมโอเน่มีเกมรับได้เอ่อมีมีเป็นโค้ชที่บอกว่าเล่นเกมรับได้ดีอยู่แล้วดังนั้นเกมในวันนี้ทั้งคู่เนี่ยจะไม่สามารถก้าวผ่านในเรื่องของการยิงประตูได้แค่นั้นเองนะครับส่วนทางด้านของฟุตบอล Prediction ให้จบเสมอ สองสอง นะครับเพื่อนๆก็ติดตามรับชมรับฟังกันดูนะฮะก็บอกว่าซิเมโอเน่เนี่ยนะครับ ก็ทำผลงานได้ดีนะแต่ว่าณเวลานี้นะครับต้องต้องยอมรับว่าคิโรน่าดูดีจริงๆนะครับส่วนทางด้านของลีกเลนครับให้เกมนี้บอกว่าทั้งคู่จะยิงประตูกันได้ดีฮะนะครับยิงประตูกันได้แน่นะครับด้วยโหจ่ายแค่ หนึ่งจุดสาม เองนะครับดังนั้นเกมในวันนี้อาจจะจบสกอร์สูงก็ได้ครับสำหรับความเห็นของลีกเลนนะส่วนเว็บไซต์เดิมพันอย่าง โฟร์เบท นะครับไปดูนิดนึงนะครับ เกมในวันนี้เนี่ยนะฮะก็เดินมาแล้วนะฮะนี่นะครับทั้งคู่จะยิงประตูกันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังคงมีโอกาสกันอยู่ครับสำหรับในวันนี้นะครับดังนั้นคู่นี้สกอร์อาจจะจบที่ สองสอง ก็เป็นได้นะครับ ทุกคนมองว่านะครับ คิโรน่านะครับภาพรวมเลยนะสรุปนะครับหลายสื่อหลายสำนักบอกว่าคิโรน่าจะไม่แพ้ฮะแต่จะชนะได้ไหมก็อีกเรื่องครับเหมือนเวสต์แฮมเมื่อคืนเหมือนกันนะครับแล้วก็สิงห์เดิมพันทั้งหมดยังคงไว้ใจคิโรน่ากับบอลฟอร์มร้อนแรงนะถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแอตโกมาดริด สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองเพื่อนๆแหละฮะชอบ อ่าฟอร์มร้อนแรงหรือว่าบอลสถิติ นะครับก็ต้องมาเลือกดูนะครับแต่บอลสมัยใหม่ผมคิดว่าบอลร้อนแรงก็ยังคงน่าจับตามองวันนี้คิโรน่าไม่แพ้ในบ้านแน่นอนฮะฟันธงนะนะครับด้วยฟอร์มแล้วก็สถิติที่มันทะลุเพดานทั้งหมดแล้วณช่วงเวลานี้นะฮะคิโรน่าก็ยังคงเดินหน้า ฝ่าฟันนะครับแหวกสถิติกันต่อไปฟันธงที่คิโรนานะครับสำหรับบอลคู่แรกของเรานะคู่เด่นคู่ดังนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับคุยกันเบาๆครับเรอัลมาดริดเจอกับมายอร์ก้านะครับอันดับหนึ่งเจอกับสิบสี่ นะวันนี้โอกาสเนี่ยทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งฮะเกมในบ้านไม่แพ้ใครเลยฮะชนะเจ็ดจากแปดเกมเสมอหนึ่งแพ้ไปศูนย์นะครับส่วนทางด้านของเกมเยือนฮะของมายอร์ก้านะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวจากเก้าเกมแพ้ไปถึงห้าเกมครับโอกาสชนะแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองดังนั้นวันนี้น่าจะบอลหน้าเดียวแหละครับที่จะเดินทางมาห้ามหันกันแบบนี้ นะครับทั้งคู่เนี่ยเจอกันใน ปีล่าสุดเนี่ยนะครับ ปีก่อนนะซีซั่นก่อนหน้านี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ภาพรวมแล้วเรอัลมาดริดก็ยังคงดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับเรอัลมาดริดเล่นในบ้านแพ้ให้กับมายอร์ก้านัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเก้า นู่นเลยฮะนอกนั้นฟาดเรียบมาแล้วก็กินราคาบ่อยด้วยนะครับเรอัลมาดริดเพิ่งชนะอาราเบสมานะครับตอนนี้ทำเงินได้ดีพอสมควรเลยนะสำหรับเรอัลมาดริดนะครับก็ก้มหน้าก้มตาเล่นไปนะฮะไม่น่าจะมีปัญหานะครับเล่นเกมเหย้าทั้งหมดเนี่ยชนะมานะครับ มีนัดเสมอกับราโยแค่นั้นเองครับที่ทำได้ไม่ดีนะนอกนั้นฟาดเรียบทั้งหมดนะครับในลีก ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีจริงๆครับนี่ฮะในบ้านก็ฟาดเรียบรวมถึงฟาดราคาด้วยนะฮะส่วนทางด้านของมายอร์ก้าครับไม่แพ้ใครมาหกนัดติดแล้วนะครับในทุกรายการก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นมาถนัดตาเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดชนะโอซาซูน่ามา สามสอง ครับเสมออาเมเรียฮะชนะไซบีย่าด้วยแล้วก็ชนะบอลถ้วยกับวาเร่นะครับเดอากุสนะครับสองอ่าสามประตูต่อศูนย์ทำเงินได้ดีนะเสมอกาดิเสมออาราเบสแต่วันนี้มาเจอของยักษ์ใหญ่จริงก็น่าจะอันตรายเหมือนกันนะครับเกมเยือนของมายอร์ก้าก็ค่อนข้างแย่ นะอืมนะครับก็แต่ว่าพักหลังมาก็อาจจะกระเตื้องขึ้นมามีบางนัดแค่นั้นเองนะครับบอลวันนี้นะครับราคาหน้าเดียวเหรอครับเรอัลมาดริดนะครับพุ่งไปที่นะครับลูกครึ่งควบสองแล้วนะครับราคาไหลพอสมควรคู่นี้ขอดูราคาไหลนิดนึงนะฮะ ราคาทุกสำนักเนี่ยไม่ไหลนะอาจะมีไหลแบบว่าสำนัก สิบสองเบ็ดหนึ่งเป็ดสิบแปดเบ็ดแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่า ห้ามหันกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับไหลตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็ นะก็อย่างว่านะครับเรอัลมาดริดไปลุ้นเมตรสองว่างั้นเถอะนะครับแต่ผมมองว่าจากจากสถิติเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยบอลรองค่อนข้างทำได้ดีนะนะครับอาราเบส นะครับเจอเรอัลมาดริดแพ้ทุกราคาเลยว่ะนะครับดังนั้นวันนี้มันน่าจับทางด้านของทางด้านของเรอัลมาดริดจริงๆนะครับต้องไปดูผู้เล่นกันนิดหนึ่งครับเจ้าบ้านนะครับนาโชโดนแบนไปนะครับเมนดี้มิลิเตากูตัวมีการบาดเจ็บนะครับวันนี้ก็ต้องเป็นดิอาสนะครับโรดิโกเวเนซุสจูเนียร์โทนี่โคชโมดิชจูดเบลลิงแฮมครับขาดไม่ได้ฮะหลับหูหลับตายิงนะสำหรับตัวนี้นะครับวาเกสนะครับลูดิเกอร์อาราบ้ากาเซียนะครับผู้รักษาประตูเป็นลูนินนะฮะส่วนทางด้านของมายอร์ก้านะครับคอสตานะครับดาเดอร์นะครับมิเชลโรดิเกสอยู่ครบครับเปรสนะครับอยู่หน้าเป้านะฮะวันนี้เล่นหลังห้าเนี่ยเป็นฟอร์มของเขาเลยนะฮะเล่นรถบัสอย่างเดียวนะเออ นะครับก็จะ สามศูนย์ กันเลยทีเดียวนะครับก็ยิงได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับมูริกีเนี่ยยิงไปสี่ประตูนี้อาจจะนะครับต้องรอเช็คฟิตกันนิดนึงไม่เจ็บอีกนะครับตัวเก่งดังนั้นวันนี้เนี่ยเรอัลมาดริดมันน่าชนะจริงๆนะครับแต่ว่าบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทีมใหญ่ทีมดังเนี่ยพังไปทุกรายนะผมคิดว่าเรอัลมาดริดเนี่ยถ้าชนะเนี่ยไม่เกินสองเม็ดอะไรวะ นะครับแล้วก็มันก็ต้องมีรักษาผลประโยชน์กันอีกนะครับดังนั้นเกมที่มีเนี่ยนะฮะจะไปเยือนโกปาเดเลฮะตัวสำรองแน่ๆครับทั้งคู่นะดังนั้นเกมในวันนี้คู่นี้ผมคิดว่านะฮะ เรอัลมาดริดมีโอกาสชนะเยอะจริงๆอ่ะในที่จริงมันต้องต่อสองลูกขึ้นไปนู่นแหละ นะครับมันยังคงห้ามมั่นลำละเลยเลยมันต่อแพงไปนะฮะผมว่าต่อต่อน้อยไปนะฮะต่อน้อยไปไม่ใช่แพงไปนะต่อน้อยไปผมคิดว่าทีมเยือนเนี่ยมีโอกาสต่อกรได้ดีนะแพ้ไม่น่าเกินหนึ่งเม็ดฮะ สุดๆเสียหูแล้วกันนะผมมองว่าแบบนั้นนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมเลือกเชียร์ไปที่คิโรนาแล้วก็เรอัลมายอร์ก้านะครับทีมเยือนก็ว่ามันเปิดศักราชใหม่มาได้พักกันเต็มๆนะครับหวังว่าจะห้ำหั่นกันได้ดีพอสมควรนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสองทีมของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วเราจะไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ฟังจนจบนะครับทุก ทุกอย่างภายในคลิปนะครับเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวซึ่งมองจากทางด้านของสถิตินะครับรวมถึง ความเห็นเพื่อนๆนะครับทั่วโลกเว็บไซต์นะครับต่างประเทศที่เขาใกล้ชิดกว่าเราด้วยนะครับเมื่อนำมาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ฟังหูไว้หูกันด้วยหวังว่าเราจะไป หนึ่งหมื่น วิวด้วยกันนะครับส่งเสริมกันไปนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ล่ำๆรวยๆเฮงๆสวัสดีครับผม